สวัสดีครับ พบกับทนวยลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แล้วนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบชิงชนะเลิศครับเตะกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมนะครับ จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2024 นะครับเรามาคาดการณ์ ตัวผู้เล่นกันคร่าวๆก่อนแล้วนะครับ ผมจะพูดถึงฝั่ง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันครับผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นทางด้านโกเบิลนะครับ แบ็กซ้ายก็จะเป็นทางด้านเอียนมาเซนนะครับ เซนเตอร์ 2 ตัวก็น่าจะเป็นชลอตเตอร์เบกนะครับกับทางด้านฮุมเมลนะครับทางขวาก็จะเป็นเรซันนะครับ ตรงกลางก็จะมีเอมเบรชานซาบีเซอร์นะครับจูเลียนบัน ส่วนหน้านะครับก็จะเป็นทางด้านฟูครูปนะครับอเดเยมี่แล้วก็ซานโชนะครับ ก็เป็นชุดใหญ่เลยทีเดียวนะฮะมีทางด้านมาโก้ร้อยเป็นตัวสอดแทรกนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นนัดสุดท้ายที่เขาจะเล่นให้ดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับข้ามฝั่งมาทางด้านเรอัลมาดริดนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านกูตัวนะครับลงมาแทนลูนินโอ้โหลูนินก็ ไม่รู้จะรู้สึกไงนะฮะรอบชิงเป็นกูตัวลงเล่น เส้น กองหลัง 4 ตัวนะครับมีเมนดี้มีเรนิเกอร์นะครับมีนาโชแล้วก็คาบาคาวนะครับกองกลางก็จะมีคาบาวิก้า โทนี่โครสนะครับบาเบเด้แล้วก็จูดเบริงแฮม ส่วนหน้าก็จะเป็นทางด้านมินุซูเนียกับโรดิโก้นะครับโอ้โห ชุดใหญ่กันทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ คืนนี้เรามาดูนะครับว่าใครจะได้แชมป์ถ้วยใหญ่ที่สุดของยุโรปนะครับ มันแน่ๆผมบอกเลยนะครับก็มีทั้งโทนี่โครสแล้วก็มาโก้รอยนะครับที่ จะเล่นให้ดอร์ทมุนด์แล้วก็มาดริดนะครับ2คู่นี้จะได้เจอกันหรือเปล่าในสนามนะครับเรามาติดตามกันในคืนนี้แล้วพบกันนะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ